ก่อนอื่นทุกคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี มิตรรักแฟนเกมทุกๆท่านกันอีกแล้วนะครับผม และในครั้งนี้นั้นผมอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าเกม Seven Knights 2 กันอีกแล้ว และในครั้งนี้นั้นเราก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องเสริมบทใหม่ครับผม ต่อจากบทที่แล้วที่เพิ่งจบไปและเนื้อเรื่องบทนี้ก็จะมีชื่อว่าหัวใจที่ร่ำร้องครับผม ดูกันสิว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงกับหัวใจที่มันร่ำร้อง แค่ชื่อบทมันก็หวานซึ้งตรึงใจแล้วครับผมก็ดูกันเอาเถอะนะ ว่าเนื้อเรื่องของบทเนี้ยมันจะเป็นอะไรมีใคร มีตัวอะไรกันบ้างครับผมก็มาลองดูกันเลย หลังวันแห่งการจุติที่พำนักของมังกร ก็มาเจอกับพ่อหนุ่มเจฟของเราครับกำลังเดินดุมๆไอรีนคงกำลังรอฉันอยู่อ่ะจะไปหาไอรีนซะด้วยอะครับพ่อหนุ่มเจฟเรดไม่เห็นไอรีนเลยเหรอเอ๊ะไม่เห็นไอรีนไอรีนอยู่ไหนกันนะขยะ มังกรก็แบบร้องว่าขยะ ขยะทางโน้นเหรอขอบใจนะ ก็คุยกับมังกรรู้เรื่องกันด้วยอะครับผมอะก็แบบว่ารู้นะอ่ะอยู่ตรงนั้นไงแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย ในที่สุดก็ได้มาเจอกับแม่นางไอรีนครับผมแม่นางไอรีนตอนนี้แบบว่ายังเป็นสาวอะนะ <laughs> ยังไม่เป็นคุณแม่ครับผมมาดูซิว่าพ่อหนุ่มเจฟจะจีบแม่นางไอรีนแบบยังไงก็อยากรู้เหมือนกันนะครับผม ฮันนะแม่สาวไอรีน เจอตัวแล้วไอรีน
Eileen?
เจฟ
I have something
ฉันมีของจะให้เธอด้วย
here.
นี่ไง นี่มัน
Did you know when you split a dragon horn in half, the two parts would resonate with
รู้อะไร ไหม ถ้า แบ่งเขามังกรออกเป็นสองส่วน ไม่ว่าจะอยู่ห่างกันสักแค่ไหน มันจะสะท้อนหากันเสมอ อันนะมีการให้ของเป็นคู่ด้วยพ่อหนุ่มเจฟนี่มัน ร้ายกาจจีบแน่นอน 100% เก็บเอาไว้ให้ดีนะ
Please, hang on to this, so I'll know
ไม่ว่าไอรีนจะอยู่ที่ไหน ฉันจะได้รับรู้ได้ยังไงล่ะ
you are.
อันนะหวาน
Oh, Jave.
เจฟ อาจมาจีบแม่นางไอรีนได้ ไม่น่าเลย เฮ้ยนี่มันเป็นการแบบว่า flashback ใช่ไหมเมื่อกี้นี่ flashback ครับผม แล้วก็ตัดมาที่ปัจจุบันปัจจุบันหรือเปล่าไม่น่าใช่ปัจจุบันหรอกแต่อาจจะเป็นปัจจุบันณตอนนั้นน่ะ นี่คือของที่มี
This item is precious to me.
ค่าสำหรับฉัน ฉันขอฝากมันไว้กับแก
I leave it to you.
ดูแลให้ดีนะ
Please, boy.
รีบไปซะแกไม่ควรมาที่
Now go.
นี่
You can't be here. Promise me you'll take good care of it.
ช่วยเก็บ รักษาไว้ให้ดีเลย นะ เจ้าหมาไซบีเรียนหรือเปล่า เปิดมาก็ เรียกดราม่าครับผมเรียกดราม่าแบบเล็กน้อยละไปเถอะเร็วเข้า โอ้โหแบบว่าอะไรอาวรกับเจ้าของครับผม
I'm sorry.
ขอโทษนะไอรีนเนี่ยทำไมถึงต้องฝากดาบของเจฟไว้กับเจ้าหมาตัวนั้นด้วยอันนี้แบบว่าอาจจะแบบเพิ่มให้เจฟต้องมาเจออันตรายอะไรเงี้ยและก็ฉากนี้เจฟกำลังอุ้มไอรินไอรินขอร้องล่ะเธอต้องปลอดภัยนะไอ้นี่น่าจะเป็นฉาก หลังจากไอเนื้อเรื่องซีซั่น1ตอนที่ว่าไอรินโดนแบบว่าเซอินแทงฉากนั้นน่ะน่าจะเป็นฉากนั้นครับผม และต่อจากนั้นเจฟก็มาแล้วก็มาช่วยไอรินและก็มาถึงตรงนี้ Seven Knights 2 Present ให้เสียงภาษาไทยโดย <laughs> ต้องดูกันต่อมาแล้วก็ต่อไปครับผมหัวใจที่ร่ำร้อง <laughs> แค่ชื่อบทมันก็หวานแล้วอ่ะ หวานตรึงตรึงจิตหรือเปล่า และเราก็มาถึงมหาทะเลทรายอันแห้งแล้งครับผมแล้งซะจนไม่มีน้ำไว้ปลูกต้นไม้เพราะว่าทะเลทรายมันก็แห้งแล้งมีแต่เม็ดทรายอยู่แล้วไงเฮ้ยลืมไปบางทีทะเลทรายมันก็มีน้ำเหมือนกันนี่นาแบบโอเอซิสอย่างเงี้ยแปลกแฮะแถวนี้ก็ถูกแล้วนี่นาขยะ คราวนี้เรื่องจริงนะคนขายข้อมูลบอกว่ามันเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ เขาบอกว่ายาวิเศษลึกลับที่ช่วยได้แม้กระทั่งคนตายอยู่แถวๆนี้ ชา เจฟก็มาตามหายาลึกลับที่แบบว่าช่วยได้แม้กระทั่งคนตายไอ้มังกรบ้านนี้มันพูดได้ด้วยเหรอและเจฟเข้าใจคำพูดของมังกรตัวนี้ได้ยังไงไอ้นี่ก็เป็นประเด็นอยู่ <laughs> นี่เจฟกำลังจะไปตามหายาวิเศษใช่ป่ะเพื่อช่วยชุบชีวิตไอรินนะสรุปแล้วไอรินคือแบบตายแล้วเหรอตุยเงี้ยเหรอเรด นายไปหาตรงโน้นทีมันต้องมีของที่พวกปีศาจคอยเฝ้าอยู่แน่ๆ นั่นนะยาที่พวกปีศาจคอยเฝ้าอย่างนั้นเหรอ มีพวกปีศาจคอยเฝ้าแล้วมันยังไงล่ะครับผม ขยะ สรุปแล้วยามันอยู่ในไข่ปีศาจเหรอไข่ปีศาจไม่ใช่ยาสักหน่อยไม่มีเหรอไม่นะเป็นไปไม่ได้ฮะ เจ้า18มงกุฎนั่นกล้ามาหลอกฉันเหรอช้า มีคนซื่อบื้อที่ไหนถูกหลอกแบบนั้นตั้งแต่แรกกันบ้างเหรอก็เองไงล่ะเจฟเรดนายพูดเกินไปหรือเปล่าผมว่ามังกรมันพูดถูกก็แหละเองมันซื่อบื้อโดนหลอกง่ายดายเกินไปแล้วเจฟแปลว่าไปซื้อข่าวจากนักขายข่าวแล้วเขาเอาข่าวปลอมมาหลอกขายเองก็เชื่อเขาแล้วก็มาตามหายาวิเศษที่รักษาได้แม้กระทั่งคนตายที่ทะเลทรายโอ้โหแบบเนื้อเรื่องแบบโคตรปั่น <laughs> เฮ้ยจริงๆเลยนะอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้โหมาคุยหาเห็ดเนี่ยนะเห็ดสีชมพูมันจะมียาได้ยังไงเล่า ก็ดูกันเอาอะไรก็ได้ช่วยออกมาทีได้โปรดช่วงนี้แบบว่าเพ้อละเจ็บเริ่มเพ้อละขยะช่วยเก็บหน่อยสิเจ้ามังกรบ้า <laughs> ชา ขนาดมังกรยังบ่นนะครับว่าเจฟมันเพ้อเจ้อขนาดไหนก็ดูนะฉันรู้ดีว่าฉันวิ่งวุ่นมานานเพื่อช่วยไอรินเนี่ยความรักก็อย่างเงี้ยแหละนะชา <laughs> มังกรนี่จะเห็นด้วยหรือจะด่า ผมแปลไม่ออก <laughs> เรื่องนั้นฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่รู้อ่ะนายไม่บอกให้ฉันรู้บ้างอ่ะ แต่ฉันต้องกลับไปก่อนที่น้ำแข็งที่ห่อหุ้มไอรีนเอาไว้จะละลายลงจนหมด สไปซ์บอกว่าถ้ามากกว่านั้นก็เกินความสามารถแล้วเหมือนกัน มีชื่อของพ่อหนุ่มสไปซ์โผล่มาด้วย คนที่แช่แข็งไอรีนก็คือสไปซ์นี่เองครับผมแบบแช่แข็ง เพื่อช่วยชีวิตของแม่นางไอรีนแล้วต้องเอาแม่นางไอรีนไปแช่ช่องฟิตไว้ครับผมแล้วก็ตัวเองก็ออกมาตามหายาวิเศษ เพื่อจะเอากลับไปช่วยแม่นางไอรีน ในเรื่องมันเป็นมาอย่างนี้นี่เอง สรุปแล้วไอรินไม่ได้ตายใช่ปะไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้ว ลองดูฝั่งโน้นอีกทีเถอะ เอ้าแล้วฝั่งโน้นมันฝั่งไหนอะแล้วใช้ใครไปดูเนี่ย เราอาจจะหายานั่นไม่เจอเองก็ได้ เฮ้ย ยังมีความหวังอะก็ดูนะครับผมขยา ขออีกครั้งนะ ลองหาดูอีกครั้งเถอะนะ ฉันเห็นถึงความพยายามของนายแล้วเจฟ ช้า ไอ้เจ้าหมอนี่มันเป็นแบบว่าผู้ชายที่แบบว่าจริงจังและจริงใจ <laughs> มังกรเราว่าช้า แม้มังกรมันจะไม่ค่อยเห็นด้วยก็ตามครับผม แต่ว่าก็ยังต้องทำตามเพื่อนของเขาเจฟกับเรดนี่มีความสัมพันธ์แบบเพื่อนกันนะแปลว่าจะขอให้เพื่อนช่วยอย่างเงี้ยก็ต้องบอกดีๆอ่ะมีความสัมพันธ์แบบเพื่อนกันนะ ไม่ใช่แบบว่านายกับบ่าวหรือว่าลูกพี่กับลูกน้องครับผม ตามหายาวิเศษจากปีศาจเราจะกำจัดปีศาจเพื่อตามหายาวิเศษไปช่วยไอรินกันนะผม เราจะพยายามตามหาอย่างสุดกำลัง ช้า ไม่มีจริงๆสินะ นั่นสินะ ที่นี่คงไม่มีอะไรเหมือนอย่างที่นายบอกจริงๆนั่นแหละ น่าเสียดายจัง แต่เราจัดการตรงนี้แล้วกลับไปดูอาการของไอรินกันเถอะ มาครับผมเราจะได้กลับไปเจอสภาพของแม่นางไอรินกันแล้ว อยากเห็นเหมือนกันว่าสภาพของแม่นางไอรินนั้นจะอยู่กันแบบไหนอยู่กันยังไงครับผม จะแช่แข็งกันแบบไหน แช่แข็งกันแบบดินแดนแห่งมังกร ตอนนี้แม่นางไอรินถูกแช่แข็งอยู่ <laughs> แปลว่าแช่อยู่ในแท่งน้ำแข็งเลยอ่ะ เห็นได้ชัดว่าเป็น skill ของพ่อหนุ่มสไปซ์อย่างแน่นอนเลยครับไอ้น้ำแข็งที่ห่อหุ้มตัวแม่นางไอรินอยู่นั้นคือ skill ของพ่อหนุ่มสไปซ์อย่างไม่ต้องสงสัย ยังไงก็เถอะ ฉันไม่อยู่แค่แป๊บเดียวเอง กลายเป็นแบบนี้ไปซะได้ ขยะ จะเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องราวหลังจากนี้ดินแดนแห่งมังกร เข้าใจแล้ว รีบไปหาไอรินกันเถอะ ใช่ เราต้องกลับไปดูไอรินที่ถูกแช่อยู่ในแท่งน้ำแข็งว่าไอรินอ่ะจะเป็นยังไง นี่ครับผมก่อนที่จะไปหาแม่นางไอรินอ่ะเราก็ต้องมาตีเจ้าปีศาจพวกนี้ก่อน แต่ว่าปีศาจเนี่ยมันก็ขวางทางเยอะเกินไปแล้วนะ มันก็วิ่งกันเข้ามาผม บังอาจมาบุกแดนมังกรนะกำจัดปีศาจที่น่ารำคาญอ่ะ <laughs> ก็ดูกันนะวะครับ แสดงว่ามันต้องน่ารำคาญจริงอ่ะถึงต้องกำจัดเยอะ <laughs> ปีศาจหรือปวกฮะถามจริง <laughs> <laughs> มาตรวจสอบดูอาการของไอรินกันต่อผมนี่มาถึงแล้ว สถานที่ที่แม่นางไอรีนโดนแช่แข็ง กลายเป็นแท่งน้ำแข็งแบบโผล่ขึ้นมาเลยอะน้ำแข็งละลายไปเยอะมากเลยแฮะ ใช่มันละลายไปเยอะมากเพราะแกช้าไงล่ะเจฟขอโทษนะไอริน ไม่ต้องขอโทษแล้วจังหวะนี้รออีกหน่อยนะ ฉันจะช่วยเธอให้ได้เลย อาจารย์อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า เฮ้เสียงนี้มันไอโอต้าไม่ใช่เหรอไอโอต้าคือลูกศิษย์ของพ่อหนุ่มเจฟเหรออันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะมีความสัมพันธ์กันแบบนี้เหรอ อาจารย์ถ้าอยู่ก็ช่วยตอบทีไม่มีใครอยู่ <laughs> ชามังกรก็ร้องว่าชาครับก็แบบว่าชาดาชาดาดีดาดาวหรือเปล่าเปล่านะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยไอโอต้ามีเรื่องอะไรกันไอโอต้า เดี๋ยวก่อน อย่าเข้ามาอยู่ตรงนั้นก่อนแม่นางสาวไอโอต้าแม่นางสาวถึกไม่ได้เจอกันนานเลยอาจารย์ใช่ฉันก็ไม่ได้เจอเธอนานเหมือนกันไอโอต้าจำแทบไม่ได้เลยแฮะเธอไม่ติดต่อมาก่อนด้วยมีเรื่องอะไรเหรอ อันที่จริงข้ามาขอความช่วยเหลือข้าต้องการความช่วยเหลือจากท่านอาจารย์ เธอนี่นะไอโอต้าถ้าถึงขนาดตัวเธอยังลำบากมันคงเป็นเรื่องร้ายแรงน่าดูแฮะหมู่นี้ข้าเห็นพวกปีศาจมีพลังที่ไม่เคยพบเจอแถวบาบาน่าบ่อยๆแต่พลังนั้นมันน่าสงสัยมาก ข้าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เป็นปีศาจที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยงั้นเหรอ ถ้าเป็นบาบาน่ามันก็คือที่ที่เธอพาพวกเด็กๆไปไม่ใช่เหรอ ใช่แล้ว ข้าพบพวกมันตอนที่กำลังลาดตระเวนตรวจดูความเคลื่อนไหว ข้าไม่รู้ว่าพวกมันมาจากที่ไหนแต่สังหรณ์ใจไม่ดีเลย จะปล่อยเอาไว้แบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดใช่เราจะปล่อยเจ้าพวกปีศาจพวกนั้นไว้แบบนั้นไม่ได้อะขอโทษนะแต่ฉันทิ้งไอรีนไปแบบนี้ไม่ได้หรอกใช่อันนี้ก็ใช่เหมือนกันอาจารย์ยังไม่พบหนทางสินะก็ใช่นะสิฉันยังไม่พบหนทางรักษาแม่สาวไอรีนเลยฉันจะทิ้งแม่นางไว้ตรงนี้ไม่ได้ครับผมทิ้งไว้ไม่ได้ยังทิ้งแม่นางแช่แข็งไว้ในแท่งไอติมไม่ได้ มาถามแบบนี้ได้ยังไงล่ะฉันจะทิ้งได้ยังไง กำจัดปีศาจอีก20ตัว และฉันก็ต้องมากำจัดปีศาจอยู่ตรงนี้ตั้งหลายตัวครับผมแบบปีศาจมันก็ยั่วเยี้ยเต็มรังมังกรไปหมด ทำไมมังกรมันถึงไม่ออกมากินปีศาจพวกนี้ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน ปล่อยให้พ่อหนุ่มเจ๊มาวิ่งไล่ตีไปนี้ได้ยังไง โถ่ไอ้พวกมังกรนะ หากท่านเป็นแบบนั้นเพราะไอรินข้าก็มีวิธีดีๆอยู่ฮันนะ อะไรเหรอมีเงื่อนงำมีเงื่อนงำอีกแล้วครับผมเงื่อนงำได้ยินมาว่าที่บาบาน่ามียาที่ทำมาจากสูตรลับของพวกมนุษย์อสูรด้วยแถวแถวสมุนไพรมีพวกปีศาจอยู่เยอะมากพวกมนุษย์อสูรเลยลำบากพอตัวลองไปที่นั่นแล้วตามหาดูด้วยดีไหม บาบาน่าเหรอนี่มันเป็นการใช้งานหรือว่ามีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันเรสนายว่าไง อ่ะเจ้าเรดว่ายังไงนะเจ้าเรดอะ ขยะ และเจ้าเรดนั้นก็ร้องตอบว่าขยะอีกเช่นเคยครับผมไอ้ผมก็แปลไม่ออกเหมือนกันว่าขยะของมันเนี่ยหมายความว่ายังไงกันบ้าง มาถึงแล้วครับผมบาบาน่าและเราก็ได้ย่างกรายมาสู่แผนที่ต่อไปครับผม มันเป็นป่าเขาของบาบาน่า บาบาน่า <laughs> แบบว่ามีบานาน่าไหมอะ <laughs> เอาเป็นว่าผมก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้ตรงนี้ก่อนก็เลยแล้วกันครับผมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปที่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ไม่รู้ อันนี้ก็คงต้องขอเป็นเรื่องของโชคชะตาที่นำพาไปก็แล้วกันครับผมสำหรับตัวผมนั้นก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีอีกหนึ่งครั้ง ไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบาย